หาปลาพู้นอยู่หนองพู้นพี่น้อง พู้นแม่ พู้น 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 พู้นแม่ เขาเจ้าลงไปหาปลาพู้นแม่ครับ พี่น้อง พี่น้องพู้นน่ะ เห็นบ่ ผมจะซูมมาให้เบิ่ง พู้นน่ะ เพิ่นหาปลาอยู่พู้น เห็นบ่ อ่าง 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 เออ นี่ครับ ดูปลาครับ ดูปลา ดูปลา <laughs> ไหนครับ ขอดูปลา โอ้ เนี่ยครับ ปลานิล ลงไปประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ มีปลานิล ปลานิล ปลาอีหยังเนี่ย โอ้ เนี่ยครับเนี่ย
ไปหลายอยู่
ปลานิล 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 ปลาเข็งก็มีครับนี่ โอ้ เนาะ นี่ปลานิลตัวใหญ่ๆ เลยครับนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้ นี่คือกลุ่มหาปลาครับ สุดยอดเลย <laughs> นี่ครับ ดูครับ นู่น โอ้ย สุดยอดเลย ไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ 1 ชั่วโมง ได้ปลามาประมาณ 3 กิโลครับ สุดยอดเนาะ พี่น้อง เพิ่นเป็นชาวต่างชาติครับ มาหาปลา พู้นครับ อ่างเก็บน้ำมาบประชันครับพู้นน่ะ โอ้ พู้น เห็นบ่ครับ พู้นน่ะ น้ำมันลดลงหลายพี่น้อง น้ำสิลดลงหลาย เมื่อก่อนน้ำจะอยู่ตรงนี้เลยครับ หญ้าตรงนี้บ่มีเด้ครับนี่ อันนี้ป่าหญ้าขึ้นเต็มเลยแม่พี่น้อง ผมมาตะกี้แม่ เห็นบ่ครับ เขาเจ้าลงไปหาพู้น เพิ่นก็ลงหา เดี๋ยวผมสิซูมมาให้เบิ่งพี่น้อง ค่อยๆ ซูมมาให้เบิ่งครับ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เพิ่นก็หาปลาอยู่ดีครับ เพิ่นอันนั้นเพิ่นขุดเฮ็ดบ่อน้ำประปาหยังก็บ่รู้ล่ะครับ เนี่ย ผมมาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นี่ตลอดเด้ครับ เห็นบ่ คนก็ยังหาเต็ม น้ำมันบกลงหลายเด้ครับพี่น้อง ตะกี้มัน อุ้ย พี่ มันขึ้นอยู่แถวๆ พี้ครับ ช่วงนี้มันบกลงหลายครับพี่น้อง นี่เป็นนั่นแหละครับ เขาเจ้าก็เอารถนั่นแหละครับ มอเตอร์ไซค์พ่วงครับ มาจอด จอดอยู่ในป่านั่นล่ะ เพิ่นหาปลา จอดไว้แล้วเพิ่นก็ลงไปหาปลา เพิ่นก็ย่างลงหม่องนี้ล่ะ นั่นหม่องผมเฮ็ดคอนเทนต์ ย่างลงหม่องนั้น ผมเลยบอกว่าให้ย่างมานี่ นี่ ให้ย่างมาลงทางนี้นี่ ย่างลงไปหม่องนี้ จั่งสิไปฮอดหม่องพุ้นนะครับ โอ้ ปลาได้หลายอยู่ครับพี่น้อง ส่ำนี้เด้อครับเด้อ โอ้ ขอบคุณครับที่รับชมเนาะ เมื่อกี้เห็นปลาบ่ครับ งามงามงาม